เป็น office syndrome แล้วมีอาการปวดคอบ่าไหล่ ปวดหลัง หรือว่านิ้วล็อกนิ้วชาเนี่ย ออกกำลังกายยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้เอามือข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยจับเก้าอี้นะคะ แล้วก็เอียงคอไปด้านตรงข้ามนะ จากนั้นก็เอามือนะคะ แตะที่ศีรษะเบาๆนะคะ ให้ยืดนะคะ ยืดแค่รู้สึกตึงนะคะ ไม่ต้องเจ็บค่ะ ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีค่ะ จากนั้นก็สลับข้างกันค่ะ ยืดค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วิเหมือนกันนะคะ ต่อไปท่าที่สองนะคะ ให้ก้มมองหัวเข่านะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยกดศีรษะลงเบาๆนะคะ จะรู้สึกตึงที่คอด้านหลังค่ะ ยืดค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วิเหมือนกันนะคะ จากนั้นสลับข้างกันค่ะ กดคอลงมาให้รู้สึกตึงนะคะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ ให้เอามือเนี่ยจับที่ขาไขว้กันนะคะ แล้วก็ก้มลงมาค่ะ ท่านี้จะรู้สึกตึงที่สะบักข้างหลังนะคะ ยืดค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีค่ะ ต่อไปท่าที่สี่นะคะ ท่านี้นะคะ ให้เอามือเนี่ยแตะที่คางค่ะ แล้วก็กดคางลงนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ต่อไปท่าที่ห้าค่ะ ท่านี้จะเป็นท่ายืนนะคะ ให้ประสานมือกันแล้วก็กดมือลงมาค่ะ จากนั้นให้ยกมือขึ้นเหนือศีรษะนะคะ แล้วก็กางออกค่ะ อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ เราจะทำทั้งหมดห้าครั้งค่ะ ค่ะ แล้วก็ควรออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะ แล้วก็อย่านั่งหน้าจอนานๆนะคะ ให้ลุกขึ้นมายืนมาเดินหรือเปลี่ยนท่าทางอย่างน้อยทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะ บ๊ายบาย